วัสดีครับ อัญเชิญพระขวัญหมู่ 11 นะครับ พานใหญ่สวยจริงๆ เลย ขบวนฟ้อนหมู่ 11 ครับ อันนี้บั้งไฟตะไลล้าน นี่ครับ หมุนหมุนหมุน ของหมู่ 11 ผลไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ หมู่ 11 นะครับ วัฒนธรรมหมู่ 11 มีมะม่วง ลำไย โอ้ เหี่ยวหมดแล้ว ปิดท้ายด้วยขบวนนี้ นี่สาวรำวงนะครับ รถไถลาก ของขบวนแห่บุญบั้งไฟ ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขบวนแห่บุญบั้งไฟของตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อันนี้เป็นขบวนของหมู่ที่ 11 นะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม เป็นขบวนแห่บุญบั้งไฟของตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อัญเชิญพระขวัญหมู่ 11 นะครับ อัญเชิญพระขวัญหมู่ 11 นะครับ โอ้ พานสวยมากเลยท่านผู้ชม มาดูพานนะครับ พานสวยมากนะครับ พานใหญ่สวยจริงๆ เลย ขบวนบั้งไฟนะครับ อันนี้เป็นขบวนสุดท้ายหรือเปล่าครับเนี่ย มีอีกกี่ขบวนครับ
เนี่ยขบวนสุดท้ายแล้วค่ะ
อันนี้สุดท้ายแล้ว โอ้ ครับ
ขบวนมันห้าขบวนเนี่ย
ขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ของหมู่ที่ 11 ครับ เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ของหมู่ที่ 11 นะครับ นี่ก็จะเป็นขบวนฟ้อนนะครับ ครับ นั่น นางฟ้าน้อยนั่งอยู่นะครับ นี่ก็เป็นขบวนฟ้อนนะครับ ขบวนนี้จะแตกต่างไปที่ผ้าถุงนะครับ ผ้าถุงจะเป็นลายสีดำ เสื้อสีดำนะครับ ไม่ใช่ลายผ้าไหมแพรวาเหมือนขบวนอื่นนะครับ ขบวนรำมีนางรำน้อยด้วย ขบวนฟ้อนหมู่ 11 ครับ ผ้าถุงจะเป็นผ้าถุงสีลายสีดำขาวครับ อันนี้เป็นขบวนของหมู่ที่ 11 ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ นี่เป็นขบวนแห่ขบวนสุดท้ายนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ผมถามหน่อยครับ ผ้าถุงทำไมไม่เหมือนขบวนข้างหน้าเลย ทำไมเป็นลายนี้
เอาไม่เหมือนกัน
เขาเรียกลายอะไรครับเนี่ย ผ้าภูไทย
ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายภูไทย
ผ้าฝ้ายภูไทย อันนั้นเป็นผ้าไหมแพรวาครับ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายภูไทยนะครับ จังหวะได้เลยครับ จังหวะ โน่นขบวนนะครับ ผาแดงนางไอ่นะครับ ขบวนต่อไป ผาแดงนางไอ่ ขบวนเยอะมากเลยท่านผู้ชม ผาแดงนางไอ่ครับ ผ้าไหมแพรวาสวยๆ นี่พังคีหมู่ 11 นะครับ อันนี้ขบวนสุดท้ายนะครับ ยังไม่จบ โอ้ มีบั้งไฟตะไลล้านด้วยนะครับ หมุนติ้วๆ เลย เชียงเหียน อันนี้เชียงเฮียน นี่ครับ เชียงเฮียน อันนี้พญาขอม นี่ครับ นี่พญาขอม อันนี้บั้งไฟตะไลล้านนะครับ หมู่ 11 มีบั้งไฟตะไลล้านหมุนหมุนหมุนด้วย สวยงามมากเลย เขาเรียกว่าบั้งไฟตะไลล้านนะครับ กลมๆ เวลาจุดนี้หมุนขึ้น ถ้าใครอยากดูนี่ไปดูที่บ้านกุดหว้านะครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีตะไล 20 ล้านนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้บั้งไฟตะไลล้าน นี่ครับ หมุนหมุนหมุน บั้งไฟตะไลล้านนะครับ อ้าว อันนี้มีแต่งูใหญ่ครับ งูใหญ่เลย นี่ครับ ของหมู่ 11 ผลไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ หมู่ 11 นะครับ วัฒนธรรมหมู่ 11 มีมะม่วง ลำไย โอ้ เหี่ยวหมดแล้วครับ มีรำวงนะครับ ขบวนสุดท้ายนะครับ ปิดท้ายด้วยขบวนนี้ นี่ อันนี้ขบวนสุดท้ายนะครับ ลืมฮูดซิป สาวรำวงนะครับ รถไถลาก สาม ของหมู่ 11 นะครับ สาวรำวงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ นี่สุดท้ายท้ายสุดของขบวนแห่ครับ ปิดท้ายด้วยรถตำรวจนะครับ ของขบวนแห่บุญบั้งไฟ ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ